ปาท่องโก๋บวกกับนมข้นหวาน
โอ๊ย double เลยนะ
double เลย
ยกกำลังสองเลยปาท่องโก๋เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้น้ำมันซ้ำๆเนื่องจากเป็น
ใช่นะครับ ใช่
เอ่อ การทำธุรกิจเนาะ คงไม่ได้ใช้น้ำมันใหม่มาทอดตลอดเวลา
ใช่ ครับผม
แล้วก็มีไขมันสูง ก็จริงๆแล้วแป้งปาท่องโก๋เห็นตอนก่อนใส่กระทะมีแป้งแค่นี้ แล้วมันก็พอง
ใช่ สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะ โค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
วันนี้เราคุยเรื่องอะไรครับผม
วันนี้เรามาดูกันถึงเรื่อง ห้า อาหารเช้าที่เสี่ยงหุ่นพัง ถ้าเรากินบ่อยๆ หุ่นเราพังแน่นอนค่ะ
และ และอาจจะมีปัญหาสุขภาพตามมาได้นะครับ
ค่ะมาดูกันว่าอะไรบ้าง
ครับผมอย่างแรกก็คือหมูติดมันทอดกรอบอ่าบางคนหลายห่ลายคนจะเลือกกินตรงนี้เป็นอาหารเช้านะครับ
ใช ใช่ หมูติดมันคือแบบหมูสามชั้นทอดกรอบเนาะโอ้
ใช่
กินกับข้าวเหนียวอร่อยๆนะคะอันนั้นเนี่ยก็คือไขมันจากน้ำมันเนี่ยมันจะเยอะ
อ่าครับผมครับ
แล้วก็ยังมีไขมันจากตัวหมูอีกด้วยเพราะว่ามันจะเป็นหมูติดมันอยู่แล้วนะคะ
ครับ ใช่
ควรเลี่ยงนะ
ครับผมครับ
โอเค
อย่างต่อไปคือพวกแท่งธัญพืชต่าง
อา แท่งธัญพืชเนี่ยเราต้องดูนิดหนึ่ง แท่งธัญพืชบางอันเนี่ยก็ดีนะแต่บางอันเนี่ยเราต้องมาดูปริมาณน้ำตาลค่ะคุณพี่ตุ้ม
ๆใช่ใช่ ถูกต้องครับผม ครับ
เพราะในหนึ่งวันร่างกายต้องการน้ำตาล
ไม่เกิน
ไม่เกิน ยี่สิบสี่ กรัม
หรือ หก ช้อนชานะครับ
ใช่ ฉลากที่ข้างแท่งธัญพืชเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้ว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่ ถ้าหนึ่งแท่งแล้ว
ใช่
ถ้าหนึ่งแท่งแล้วมีน้ำตาลไป สิบสอง กรัม สิบห้ากรัม หรือ ยี่สิบ กรัม นี่คือเยอะแล้วนะ เพราะเรายังต้องกินมื้ออื่นๆด้วย
ใช่ ถูกต้องเลยอันนั้นนะครับ
ค่ะ
อย่างต่อไปนะครับก็คือปาท่องโก๋บวกกับนมข้นหวาน
โอ๊ย double เลยนะ
double เลย
ยกกำลังสองเลยปาท่องโก๋เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้น้ำมันซ้ำๆเนื่องจากเป็น
ใช่นะครับ ใช่
เอ่อ การทำธุรกิจเนาะ คงไม่ได้ใช้น้ำมันใหม่มาทอดตลอดเวลา
ใช่ ครับผม
แล้วก็มีไขมันสูง ก็จริงๆแล้วแป้งปาท่องโก๋เห็นตอนก่อนใส่กระทะมีแป้งแค่นี้ แล้วมันก็พอง
ใช่
อะไรที่ทำให้พองคะน้ำมันนะคะ แล้วยิ่งไปผสมกับนมข้นหวานอีก
นมข้นหวานอีกก็คือน้ำตาลอีกอะพวกนั้นน่ะนะครับอืม
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ควรเลี่ยง อา
ครับผม อย่างต่อไปก็คือพวกหมูปิ้งต่างๆนะครับ
อาหมูปิ้งต่างๆ ส่วนไหม้เกรียมโค้ชพี่ตุ้ม
ใช่ ใช่ อันนั้นแหละสำคัญนะครับ
มี มีผล มีความเสี่ยงละกัน ก่อให้เกิดพวกโรคมะเร็งได้
อืมอืม
แล้วก็เวลาเรากินหมูปิ้งเนี่ย
ครับผม
ถ้าเกิดว่าจะกินหมูนุ่มๆเนี่ย มันต้องมีอะไรเยอะคะ
ไขมัน
ใช่ หมูถึงนุ่ม
นั่นแหละเออ
เวลาไม่นุ่มมันก็ไม่อร่อยฝืดคอเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ทั้งไขมันแล้วก็มีความเสี่ยงมะเร็งด้วยค่ะ
ครับผม ใช่ และอย่างสุดท้ายก็คือขนมครกครับผม
ขนมครกก็คือแป้งและน้ำตาล
ครับผม
แป้งน้ำตาลกะทิ โอเค
ถูกต้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีความหวานเนี่ยนะครับ
นะคะ
ก็คือน้ำปริมาณ
ใช่
มันจะต้องระวังเรื่องของปริมาณน้ำตาลเนี่ยนะครับตรงนั้น
ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่เนี่ยอันนี้เป็น
อืม
ห้า อาหารเช้าที่ถ้าเรากินบ่อยๆแล้ว
ใช่
เราอ่ะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับหุ่นเราเนี่ยพังแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ
ใช่ ครับผมทานได้แต่ว่าแต่น้อยนะครับ และอย่าบ่อยเกินไปครับผม
ใช่ค่ะ ข้อมูลดีๆแบบนี้จาก
ขอบคุณครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ ห้าสิบ ยังฟิตนะครับ และเจอกันในคลิปต่อๆไปครับผม
ค่ะ
บ๊ายบาย